ลาดนัดโคกระบือพี่น้องทั้งอัน บ้านดอนทอยอำเภออากาศจังหวัดสกลนคร เช้าวัน จันทร์ที่ยี่สิบสี่เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้องมื้อนี้ควายหลายได้มื้อนี้เต็มสนามเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็ เบิ่งด้วยพี่น้องเด้อควายเป็นโรคเป็นไข้ได้ช่วงนี้ปากเข้าเปื่อยได้ข้อบวมได้ระวังฉีดวัคซีนพี่น้องป้องกันไว้ จะให้มันระบาดออกมาดิให้มันเป็นโรคเป็นหยังแพร่ออกมาแล้วเป็นปัญหามันก็ราคามันตกเลยพี่น้องรักษาซอยกัน มาเบิ่งราคานำกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังไดก็ได้ โอ้พอพันไผล่ะนี่แม่ เถิกใหญ่ ของไผล่ะหัวหน้า ควายไผล่ะนี่ บ่ฮู้เพิ่นเนาะ เพิ่นขายล่ะไปล่ะ พอพันไผล่ะ โอ้สุดสวัสดิ์สุดที่รัก ควายสุดที่รักพี่น้อง พอพันใหญ่ พอพันพอพัน จักบาทบ่นี่ ราคามัน พอได้เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าหัน ใหญ่อยู่ ฮอด <laughs> แปดหมื่นบ่ โอ้ลูกเบิ่มเพิ่นว่าแปดหมื่นพี่น้อง สูงร้อยสี่สิบห้าพุ่นนี่เนาะฮอดบ่
อย่าไปเว้า
หกสิบบ่
พูดแหละ
โอ้ร้อยห้าสิบหกสิบพุ่นติ
เออมันบ่แม่นได้รุ่นนี้ร้อย
โอ้ร้อยสี่สิบห้าบ่แม่นเนาะ
ไปเลี้ยวเบิ่งซื่อๆก่อนจะรู้
เนาะ
เดี๋ยวเย็นๆเอา
ร้อยร้อยหกสิบพุ่นแล้วเพิ่นว่าห้าสิบหกสิบลูกเบิ่มพันล้าน แปดหมื่นห้าพันบาทเพิ่นว่า โอ้ ตาดีอยู่ตัวละ แข้งขาก็ดีพี่น้องเล็บดีอยู่ หางนี้ถ่ายเด้ โอ้พอพันธุ์ได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดต้องการเฮ็ดพอพันธุ์ เพิ่นว่าห้องไว้แปดหมื่นห้าห้าพัน เพิ่นก็สิต่อได้อยู่ดอกพี่น้องบ่แม่นอันขายราคาแปดเนาะ
ได้ครับ
ต่อได้หลายเด้เนาะ
ต่อได้หลายอยู่
เบอร์เพิ่นเบอร์เพิ่นเบอร์ใดล่ะ
เบอร์เพิ่นเบอร์ไหนศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์หยังล่ะ
เบอร์เพิ่นเบอร์ไหนเพิ่นสิลงเฟซขายให้
ศูนย์เก้าสอง เจ็ดหนึ่งหก เก้าสามสี่หก สุดที่รักเนาะ <laughs> สุดที่รักฟาร์ม
เดี๋ยวเพิ่นลงเฟซขายให้
เอาผู้ใดสนใจจะได้พ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาไว้
รอเงินเลย
นี่พี่น้อง อันผู้ใดต้องการเฮ็ดพ่อพันธุ์ลูกเบิ่มเพิ่นว่า แปดหมื่นแปดหมื่น เอาราคาห้องซื้อๆดอกพี่น้องต่อได้หลายแม่นี่ลูกงามพี่น้อง ลูกแม่ยังดี โอ้แม่ลูก แม่ลูกของไผเลยแม่ลูก
ให้เอาไปได้เงิน
พระเจ้าขายละไป
เนาะ
ขายบอกใหญ่เนาะ
แม่น่ะ
แม่กับลูกพี่น้องมันหาว่าเห็นเจ้าของเพิ่น
บอกไงทำบอกไงทำของเจ้าบนเนี่ย
แม่ลูก ของสุดสวัสด เบอร์โอ้ของเบอร์เดียวกับควายไงทึกไงพี่น้องเบอร์เดียวกัน สี่หมื่นแปดพัน <laughs> อันนี้แม่ลูกนี่สี่หมื่นแปดเบอร์เดียวกันครับเบอร์อะไรพี่น้องครับเบอร์ควายทึกไงนั่น นี่พี่น้องสี่หมื่นแปดพันมาสั่น แต่ว่าลูกมันงามๆเพิ่นว่าลูกบิ๊กเบิร์ดบ่ งามเลยมึงในหัวมันไหม นี่พี่น้อง ลูกบิ๊กเบิร์ดว่าสั่น หางหางบ่ปานใด แต่ว่าลูกมันนี่งามแม่บ่งามปานใดเอ้าผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยสุดที่รักเบอร์เดียวกันกับบักเทิกใหญ่นั่นล่ะ ลูกเบิ้มบ่ โอ้เพิ่นว่าเบิ้มพันล้านว่าซั่นพี่น้อง แต่จักเดือนจักปีเลยฮะ
อันว่าปีกว่าครับ
ราคาหลายปานใดนี่
ห้องไว้สิบแปดห้าร้อยครับ
โอ้บ่แพงเนาะสิบแปดห้าร้อยโอ้หางยาวดีเด้พี่น้อง
ครับผม
สูงร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ฮะ
สูงประมาณเกือบร้อยสามสิบ
เกือบร้อยสามสิบแต่ว่าลูกเบิ้มพันล้านเนาะ นี่พี่น้องงามๆเลยหางยาวๆราคาหนึ่งหมื่นแปดพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทราคาห้องราคาห้องต่อรองได้ห้องห้อยขวัญพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์เขาเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสามเนาะเอาผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ลูกเบิ่มเด้ พวกเขามาสายเลี่ยงพี่น้อง ต้นใหญ่จังขาไหมเวียด <laughs> หาแต่ตัวใหญ่ๆไป ตัวน้อยแล้วบ่อยากเอา โอ้ยเวียดก็เรียกเอาเด้ตัว ตัวน้อยบ่ซื้อซื้อแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆมาซั่นเวียดนามก็ได้เรียกเอา รุ่นนี้ไว้คนไทยซะ เพิ่นว่า ควายใหญ่อยู่พี่น้อง โค้งสร้างใหญ่อยู่แต่ว่ามันเพิ่น บ่เห็นเจ้าของเพิ่น จักเจ้าของมันอยู่ไส บ่ ลูกมันแม่ลูกบ่ เพิ่นว่าจักบาทราคามันน่ะ โอ้สี่หมื่นเจ็ดพันลูกผู้เนาะ นี่พี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพันแม่มัน สูงร้อยสี่เพิ่นเด้ แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้อง เขาเจ้าซื้อฮอดแสนบ่หัวหน้านี่ หลายปานใดเขาเจ้าซื้อกัน เจ็ดหมื่นกว่า เขาเจ้าซื้อกันแล้วพี่น้องนี่ เพิ่นว่าเขาเจ้าซื้อกันเจ็ดหมื่นว่าซั่นเจ็ดหมื่นกว่า เกือบแปดหมื่นพุ่นละ ซื้อจักบาทละซ้ำนี่
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น อืมบักใหญ่เนาะ เพิ่นซื้อแล้วพี่น้องเจ็ดหมื่นว่าซั่น
เจ็ดหมื่นกว่า
เจ็ดหมื่นกว่าๆอยู่เนาะมาฮอดแปดเนาะ พี่น้องพอพันใหญ่ ซ้ำนี่ได้จังได้เจ็ดหมื่น สูงร้อยห้าสิบพุ่นแล้ว เพิ่นซื้อแล้วพี่น้อง เจ็ดหมื่น กลัวอยู่จักกลัวจักบาท ซื้อไปเวียดนามพี่น้อง พูดอ่ะ ซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตัวนี้ไหม ควายเลี้ยง ควายเลี้ยงควายคอก สายเลี้ยง เป็นแม่ลูกมีลูกคนลูกตัวผู้ ใช่เป็นจักบาทพระเจ้าอยู่ใส่บุญเจ้าของเพิ่น ควายลูกยังบ่หลายนี่ ผู้ใส่ลูกหลายแล้วใหญ่หน่อย ยังได้ลูกอีกอยู่ เท่าแล้วยังได้ลูกอีกอยู่บ้าน
ว้าย
เนาะ ถ้าได้เท่าบ่แขวยังยังอยู่บ่ เพิ่นว่าบ่เท่าว่าซั่นบ่เท่าเลยแขวคือเหลือหน่อย เขายาวเนาะพุ่นน่ะ มึงเนี่ย <laughs> เพิ่นว่าจักบาทละซ้ำนี่ อืมราคามัน มันหันเป็นย่ายพี่น้องมัน มีลูกอยู่ได้ย่ายก็ได้ เอาไว้ทาคนไทยว่าซั่น คนไทยไว้แต่เลี้ยงซุ่มเลี้ยงอ้วนเท่าก่อนยังมา จังมาขายให้เวียดเวียดก็ซื้อถ้ามันอ้วนมันแบบนี้เวียดบ่เอา เวียดก็จะเอาแต่ข้วยอ้วนเนาะ แม่ลูกลูกผู้
ลูกตัวผู้
สามหมื่นแม่สูงเลยเนาะ
สูงร้อยสี่สิบบวกเลย
ร้อยสี่สิบปุ่นพี่น้อง สามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นเพียงแล้วครับ
มันเพียงเพียงเนาะ
ยังสิลดอีกอยู่
เพิ่นว่ายังต่อได้อีกเนาะนี่พี่น้องของ
ลดจังหน่อย
ของห่างสวนเบอร์ติดต่อของศูนย์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ดแปด
เจ็ดห้าเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อสามหมื่นเพิ่นว่าสิสวดรถได้หลายอยู่ดอกโทรเข้ามาก่อนพี่น้องนี่ เป็นแม่ลูก แต่ว่ามันก็จอยจักหน่อยมันอึดหญ้าวะหญ้านี่ นี่พี่น้อง เอาลูกหน่อยมันนี่
คันไหน
เอาไปคั่วหรือเอาไปเลี้ยง
ครับเอาไปคั่วครับ
เอาไปกินเอาไปกิน เอาไปกินเนาะสัน โอ้นี่เนาะ โอ้ยบักหลาเอ้ยมึงกัน แม่ไปเวียดนามมาเลยเขาจะเอาไปกินบัตร ต้มคาบเดียวเลยบ่นี่
ครับผม
เนาะ โอ้ยตายซื้อบัตรนี่ แม่บ่ได้เอาไปนำเอาคือบ่ผูกก็เสือกผูกข้อมัน โอ้ยไปแล้วบัตรนี่ ลงแม่ลงลูกเหรอแม่สิไปเวียดพี่น้องแม่นี่สิไปเวียด แต่ว่าลูกบัดนี้เขาเจ้าบ่เอาเขาเจ้าว่ามันภาระมันเป็นภาระ ค่าใช้จ่ายมันสูง ตัวน้อยก็ใส่จ่ายซะกับตัวแม่แม่ใหญ่เด้ราคาเดียวกันค่าใช้จ่าย ตีตัวเดียวกันเขาก็จะเลยปล่อยลูกไว้พี่ไว้คนไทย แม่นไปเวียดตีกาเวียดไว้แล้ว นี่ลูกมันนี่พันกว่าบาทเพิ่นว่านี่ ลูกเถิก ไปเวียดล่ะเดี๋ยวลูกมันเนี่ยพี่น้องเห็นบ่น่ะ ในห้อยเขาเจ้าก็เฮ็ดเบิดสุอย่างแล้ว เป็นในห้อยเนาะ ข้างนี้เป็นเวียดนามพี่น้องห้อยเวียดนาม นี่เวียดนามมารับซื้ออยู่ทั้งตลาดอัน ครับผม ตลาดบ้านดอนถ้อยพี่น้องอำเภออากาศ ก็มีเวียดเวียดก็หลายเวียดได้พี่น้องมันมีหลายองค์เลยมานำกัน เพิ่งเวียดปลอมเวียดแท้อันนี้เวียดนี่พี่น้องไม่แต่เวียดไปละเอามาขายเวียดจะไปขายไผบัตร ส่วนมากก็มีแต่เวียดแหละพี่น้องแต่กันวนอยู่ในเมืองไทยในตลาดงัวตลาดควายมีแต่เวียดนาม พอคนไทยหามาขายให้เวียดเวียดมารับซื้อมันก็ต้องหมุนกันไปแบบนั้น เออดีแล้วเขามีผู้ซื้อ ถ้าบ่มีถ้าบ่มีอันเวียดมาซื้อขายให้ไผพี่น้องเพราะว่าคนไทยก็ บ่กินควายแหมเวียดนามเขาจะเอาไปกินควายนี่ หอยเวียดนามโดยดีเดียกนี่แหละเขาเจ้าก็มาซื้อให้ดีแล้วล่ะเอามาเป็นการ ให้ตลาดเขามันเคลื่อนไหวไปได้หันบ่มีเวียดมาซื้อตายละบาดนี้ ถ้ากี่ขายให้ไผ ดีละแต่ว่าก็มันจะมีทั้งเหนือกับมาพี่น้อง ทั้งพิษณุโลกแต่ว่านัดนี้ก็น่าจะบ่ได้หลาย ทั้งพิษณุโลก อืม เบิดแล้วบ่ยาย บ่ยังบ่เตรียมอยู่ เปลี่ยนได้ควายมื้อนี่เบิดหลายอันได้หลายบ่หรือราคาดีดีขึ้นบ่ ราคาแพงกว่าเก่าบ่ยาย
มาทางนี้แพงแต่ทางบ้านซื้อเหมือนเดิม
โอ้ โอ้ทางบ้านซื้อคือคือเก่า
จ้า
แต่ว่าพี่แพงขึ้น สิเต็มรถบ่มื้อนี่
บ่บ่เต็มไปโคกเจริญอีก
บ่เต็ม โอ้ไปเอาอยู่โคกเจริญใส่ยังสิเต็มเนาะ มื้ออื่นวันอังคารถูกเจริญนั่นสิต้องสิเต็ม เพิ่นว่าราคาอยากแพงขึ้นจักหน่อยว่าซั่นทางบ้านยังซื้อราคาเก่าอยู่ ปล่อยแม่ลูกลูก ลูกที่ปานกระปูนตัวนี้แม่
ตัวนี้ดีตะกี้นี่แหละซุ้มเยอะเป็นน้ำเบิ่งเอาเลย
ซุ่มเงียบไปน้ำนี่นั่น
เออเบิ่งเอาเลยซุ้มเยอะเป็นน้ำ
เพิ่นว่าซื้อมาที่แรกนั่นสามแสนเจ็ด
เออ
ราคาตะกี้แต่มันดังๆพุ่น
เบิ่งในแต่ลูกมันนะโอ้
โอ้ลูกมันแม่ลูกเถิกเบิดตัวบาทนี่ ลูกก็ โอ้ลูกแม่ตัวหนึ่ง แม่หนึ่ง เพิ่นซื้อมาตะกี้นะพี่น้องเพิ่นว่าราคาสามแสนเจ็ดหมื่นตะกี้ เดี๋ยวนี้นั่นได้ลูกแล้วสองตอนตอนซื้อมาสามแสนนั่นมาตัวเดียวมันบ่
ตัวเดียวครับ
บ่มีลูกมาเลย
บ่แล้ว
โอ้บ่มีลูกมาควายนี่มันสิสูงร้อย สี่กว่าพุ่นเนาะ
โอ้ยเกือบร้อย
ลูกตัวน้อยนี่ตัวตัวเถิกแต่ว่าลูกตัวนั้นเป็นลูกมันบางหยังนั่นลูกมันลูกลูกหยัง ฮะ
ไอ้ขวัญ
ลูกไอ้ขวัญล่ะลูกพ่อมันน่ะแหม
พ่อมันหันเข้าสมสามเข้าสมสามพัน
โอ้สมมาสามพัน
เรียนหวดถูนบนหมอทองจักเถื่อ้
โอ บัตรขายสิขายหลายไปในบัตร
บ้านหกหมื่นห้า
ห้องไว้หกหมื่นห้าต่อได้อีกบ่หกหมื่นห้านี่
ได้หลาย
ต่อได้หลายมองเว้ามองขายรถได้บ่นี่
ป้อนขายได้
มองขายเลยนี่บ่ต้องต่ออีกนั่น
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบ หกหมื่นห้าขายห้าสิบเก้า
ท่าน
เนาะ
ท่าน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 ต้องจังซี่
แมน ครับผมครับผมเพิ่นว่าราคา ตะกี้เพิ่นซื้อมาสามแสนเดียวเพิ่นสิขายหกหมื่นห้าหมื่นเก้าบ่
สามแสนเจ็ดพุ่นละ
สามแสนเจ็ดเพิ่นสิยกยกสามตัวนี่พี่น้อง ยกสามตัวไปเลยนี่
ร้อยสองร้อยห้าสิบ
ห้าหมื่นเก้าขายได้
ครับ
เอาผู้ใดสนใจโทรมาหาผมโลกอะไรเพิ่นบ่มีเบอร์โทร
โทรหาท่าน
อันมันสิไกลกันเนี่ยบาทนี่อันเบอร์เจ้าบัดไข่แหน่มันไกลกันเนาะ
บอสให้ท่านนำมาเลย
โอ้ยน้ำมาอีกเด้อบาทนี่ค่ารถค่าเรือมาอีกเด้อบาทนี่มันสิบ่ได้เสียหลายเพิ่นบ่เนาะ
นำมาบ้านผมบ้านลุงหมอลำเนี่ยนะโรงเรียน
โอ้
น่ะโรงเรียน
บ่หันข้าเจ้าโทรมาว่าต้องมีเบอร์โทรแล้วใครอยู่เด้
โอ้
เนาะ
อยู่กับเมียผมเนาะ
บ่เพิ่นเอาเมียเพิ่นเมียถือบาทนี่เบอร์โทร สำหรับผู้ใดมาควายใหญ่ใส่ใหญ่ๆพี่น้องใหญ่อยู่มันแต่ว่าเขาเจ้าเลี้ยงเขาตกตกน้ำเลี้ยงซื่อ เขาเจ้าเลี้ยงบ่ถึงซื่อแต่ว่าควายเป็นควายใหญ่อยู่เด้ เพิ่นว่าห้าหมื่นเก้านี่ราคาขายเพิ่นว่า นี่ลูกตัวนี้ตัวแม่แต่ว่าควายมันก็สูงใหญ่ดีอยู่ ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหาผมก็ได้ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หกแต่ว่าโทรมามาเอาได้ยังโทรมาหาบ่าผมโทรมาเล่นซื้อบ่ต้องโทรเพราะว่ามันต้อง
เพิ่นว่าเท่าไหร่
เพิ่นว่าห้าหมื่นเก้ามองขายนั่นขายเลยเพิ่นว่าสามตัวนี่
เข้าให้แค่ผมเข้าให้ห้าหมื่นสองเดือน
นี่ห้าหมื่นเก้าเอาผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกออกไม่นี่มันแน่ลูกหัวหนวกๆเลยนี่ แต่ว่าควายมันเป็นควายใหญ่อยู่ เอา
มาตัดเขากินนี่ได้
เออ
ผมสิได้ลูก
ไปตัดเขามาเทยังเหรอ
มาตัดแล้วยายยายจูง
โอ้ไปตัดปลายเขามัน
ยังไม่กิน
นี่พี่น้องลูกมันน่ะมันเลี้ยงบ่ได้เนาะตกน้ำเลี้ยงเนาะ ตกน้ำเลี้ยงมันก็เลย เลยจอยเลี้ยงบ่ได้พี่น้องเอาผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาผมก็ได้
เออโทรมา
แต่ว่าผมสิพามาแต่ว่ามันก็ต้องเสียค่ารถค่าเรือแล้วมันไกลเนาะ